ดูดวงชาวราศีเมถุน นางฟ้าเอามาคืน ของเก่าที่เอาไป อำนาจบารมีวาสนา ของของใครก็ของของมัน ยืมไปแล้วก็เอามาคืนแล้ว นะผม ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา ชาวราศีเมถุนมีบุญมาก ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะครับเดอะมูนบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดชะตาชีวิตรับทรัพย์ ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนามีดดาบปักลงมาเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตานกน้อยนำพาซึ่งบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ของเก่ากลับมาช่วยปกปักคุ้มครองรักษาอย่างเช่น พระเครื่องสร้อยคอเครื่องรางของขลังก็กลับมาอยู่ดีๆก็มีคนเอามาให้ หรือได้มาโดยบังเอิญ นะของของใครก็เป็นของของคนนั้น หรือว่าจะจ่ายเงินออกไปก็ไม่แปลกนะ หายพิเทศเกิดขึ้นด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านดวงชะตายังตกตำแหน่งเดอะซันปักธงรอเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคดวงชะตาแบบนี้แสงสว่างมนจันทราส่องแสงมาสู่ตัวท่านแล้ว ถ้ามีเรื่องร้ายนะครับจะสามารถแก้ไขปรับปรุงได้ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยจะเจอหมอดีรักษาหาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่งสามเหรียญ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาแบบนี้เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนามาเกิด แสงสว่างตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเข้ามานะครับจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างในโชคชะตานะครับอำนาจบารมีวาสนาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่เหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมันถึงเวลาคาบุญของท่านแล้วท่านจะควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ครับผมโชคชะตายังมีเกณฑ์ออกเดินทางนะครับได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย นะครับผม อย่าให้เจอสิ่งที่ใช่อย่าให้เจอสิ่งที่เห็นนะครับผมการที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าท่านจะได้พบได้เจอ การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเพราะฉะนั้นโชคลาภเงินทองเข้ามาก็จะจัดหนักจัดเต็ม อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้นเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรนะครับ Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงให้ท่านหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งที่ใช่นะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จถ้าท่านรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกย่ำแย่ให้อยู่เงียบๆเข้าไว้ นะผมแต่ว่าของเก่าเข้ามาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาแล้วจะกลัวอะไรล่ะ นะทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมันเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่น แล้ว The World มันเกิดขึ้นในดวงชะตาจะได้รับดวงแก้วมณี ได้รับโอกาสทองโอกาสดีเข้ามา แสงสว่างบนจันทราเข้ามาหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตามีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองให้ท่านสังเกตทุกสิ่งทุกอย่าง The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่เห็นให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า มาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนามีดปักกงกลางใจตกตำแหน่งม้าพยองมันจะรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา เพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้มองการไกลถึงอนาคตให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้น นะครับค่อยๆริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันจะเป็นสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบที่ดีเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องดูสัญญาณของท่านเองนะครับสัญญาณของท่านเองมีอะไรบ้างรูปรสกลิ่นเสียง รูปก็คือเห็นกันจะๆรสก็คือรสชาติในปากคอของท่าน นับกินก็คือได้กินนะกินธูปเป็นกลิ่นชั้นพรหมกลิ่นดอกไม้เป็นกลิ่นเทวดา นะผมนะกลิ่นเหม็นสาบนะภูตผีปีศาจนะครับแยกกันง่ายๆแบบนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบเสียงเข้ามาก็ต้องเงียบเอาไว้อย่าไปทัก Judgment เกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงกับทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านปฏิปดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคงั้นฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงนะครับผมให้ท่านจัดหนักจัดเต็มอย่ารอช้า เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์เพราะฉะนั้นพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย ครับผม The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาเปิดแล้วครับผม Empress บังเกิดเพราะนั้นอยู่ให้เป็นศัตรูหมู่มารปีศาจหมู่มารนางมารร้าย ใส่ร้ายป้ายสีนางฟ้าเอาของดีมาให้ท่านก็เอามาใช้ให้เป็นล่ะ การตัดสินใจอย่างน่ากลัวนะครับอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมีของดีเข้ามาคอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านก็ หายใจโล่งคออีกเปาะหนึ่ง เพราะฉะนั้นท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่จะต้องทำ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตา เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่ง The Lover นะผมใครไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะฉะนั้นดวงชะตาแบบนี้ให้ท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นแล้วท่านจะรวยรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะผมนางฟ้าเอามาคืนแล้วของเก่าที่เอาไปนะผมจัดหนักจัดเต็มถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะผมให้ทิปหมอซันได้นะครับให้ค่าครูหมอซันได้นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับ